ถ้าหากคุณกำลังมองหาร้านปรินเตอร์ใจกลางเมืองกรุงเทพเลยนะครับ ขอแนะนำร้านของเราเลย Microink Fortune เราอยู่ชั้น สี่ บนถนนรัชดาของห้าง Fortune นะครับผม ทางร้านของเราจำหน่ายเครื่องปรินเตอร์ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปริ้นหมึกธรรมดา น้ำหมึกกันน้ำ บัตร พี วี ซี สติกเกอร์ ริบบอนเครื่องสกรีน ทุกอย่างมีหมดเลยนะครับในร้านเราเข้ามาเลือกชมเข้ามาดูและปรึกษาเจ้าหน้าที่ของเราได้ อย่างในนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องทำสติกเกอร์ นั่นหมายถึงมันจะมีทั้งเครื่องปริ้นและเครื่องตัดภายในเซตเดียวกัน เราสามารถเซตงานให้กับคุณลูกค้าเอาไปทำฉลากสินค้า สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับงานของคุณ สติกเกอร์ต่างๆ เรามีหลากหลายสีเลยครับ สีทอง สีเงิน สีขาว ด้านจะใส แล้วแต่คุณลูกค้าเลยมาปรึกษาเราได้ ปรินเตอร์แบบระบบ Wi-Fi เพื่อการเรียนออนไลน์ หรือเพื่อการ work from home เรามีทุกชนิดเลยครับ ไม่เพียงเท่านั้นเครื่องพิมพ์บัตรพนักงาน เครื่องปริ้นบัตรริบบอน จะไปทำบัตรสะสมแต้มบัตรสมาชิก เครื่องสกรีนเราก็มีขาย อยากจะสกรีนภาพลงบนของชำร่วย ปริ้นพวงกุญแจ จาน แก้วน้ำ และอีกหลายอย่างมากมายนะครับ เข้ามาเจอกันที่ร้านปรึกษาเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ เราเปิดทุกวันเลยนะครับผมตั้งแต่ สิบโมงครึ่ง ถึง หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ โทรมาตามเบอร์โทรข้างล่างนี้เข้ามาสอบถามว่ามีสินค้าชนิดนี้ที่คุณต้องการไหม และเดี๋ยวเจอกันที่ร้าน Fortune ครับผม สวัสดีครับ